I want is you. All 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 I
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะแอนจะพาคุณลูกค้านะคะ มาพบกับการรีวิวรถ Mitsubishi นะคะ Mirage Smart นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีใหม่ก็คือเป็นสีเทานะคะ ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เรารีวิวเป็น Attrage Smart ไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะแอนจะมารีวิวเป็น Mirage Smart ค่ะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าโปรโมชั่นฟรีดาวน์รับรถ0 บาทนะคะ ค่างวด 1,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ และแถมอะไรบ้างเดี๋ยวแอนจะพาคุณลูกค้าไปชมกันค่ะ
สำหรับ Mirage Smart ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 579,000 บาทค่ะ และในส่วนของการออกแบบนะคะ ก็จะตกแต่งด้วยเส้นสีแดงด้านหน้านะคะ พร้อมกับในส่วนของไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์ by LED ด้วยนะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ตกแต่งโครเมียมด้านหน้าด้วยค่ะ ส่วนล้อนะคะจะเป็นล้อขนาด 15 นิ้วค่ะ คุณลูกค้าค่ะ มาแบบ two-tone นะคะ มาพร้อมกับการตกแต่งตัวนี้เราจะใส่ในส่วนของตัวเบ้ามือค่ะ แล้วก็กันสาดให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะจะมีเป็นสปอยเลอร์หลังมากับตัวรถเลยค่ะ และด้านหลังนะคะเขาก็จะมีดีไซน์การออกแบบที่ออกทรงสปอร์ต 5 ประตูแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะคุณลูกค้ารถ Mirage รุ่นนี้มีทั้งหมด 6 สีนะคะ เป็นสีดำ สีขาว สีบรอนซ์เงิน สีบรอนซ์เทา สีฟ้า สีแดง และสีเหลืองค่ะคุณลูกค้า และรุ่นนี้เป็นกุญแจ KOS นะคะ กดปุ่ม เพียงปุ่มเดียวค่ะ รถจะปลดล็อกรถและล็อกรถให้คุณลูกค้าอัตโนมัติเลยนะคะ ด้านหลังเนี่ยห้องโดยสารถือว่ากว้างเลยค่ะ เบาะด้านหลังนะคะ สามารถแบ่งปรับพับ 60-40 ได้เลยค่ะ พร้อมช่องเก็บของนะคะ และในส่วนนี้ก็จะมีเป็นชุดปะยางฉุกเฉินให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าสามารถที่จะเติมเบนซิน 91 95 E20 ได้เลยนะคะ ประหยัดน้ำมันถึง 23.3 กิโลต่อลิตรกันไปเลยทีเดียวค่ะ คุณลูกค้าค่ะ มาดูด้านข้างกันนะคะ สวยโฉบเฉี่ยวมีดีไซน์ทรงสปอร์ตมากเลยนะคะ คือบอดี้เขาจะแตกต่างจากตัว Attrage โดยสิ้นเชิงนะคะ เพราะว่า Attrage จะเป็นตัว 4 ประตูค่ะ คุณลูกค้า โปรโมชั่นดีๆของเราก็คือรับรถ0 บาทนะคะ พร้อมกับค่างวดเริ่มต้นเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นราชการและวิสาหกิจนะคะ ก็จะมีสิทธิพิเศษเพิ่มขึ้นค่ะ รวมถึงลูกค้าเก่าอย่าลืมนะคะว่าได้สิทธิพิเศษจุกๆกันไปเลยค่ะ ส่วนออปชันภายในนะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบ Push Start นะคะ กดปุ่ม Start ค่ะ และจะมีในส่วนของระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัว พวงมาลัยเป็นแบบพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ ซึ่งจะมีส่วนของระบบควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย และระบบล็อกความเร็ว Cruise Control ให้คุณลูกค้าสะดวกสบายเวลาขับทางไกลด้วยนะคะ หน้าปัดจะเป็นแบบสไตล์ทรงสปอร์ตค่ะ และจะมีเป็นไฟนะคะ กระจกจะเป็นแบบตัดลำแสงนะคะ มาพร้อมกับเบาะค่ะ ซึ่งจะเป็นแบบ two-tone นะคะ ลายสกอตค่ะ หน้าจอจะเป็นแบบทัชสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมต่อ iPod iPhone Bluetooth ได้เลยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ฟังก์ชันการใช้งานครบจบที่ Mirage Smart เลยค่ะ คิดถึงรถมิตซู คิดถึงมิตซูอุบลตรงข้ามตลาดดอนกลางนะคะ คิดถึงผู้จัดการฝ่ายขายคุณแอนค่ะ 081 ค่ะ 876 4968 อย่าลืมทักมาคุยกันนะคะ สู้ทุกคันดันทุกเคสจ้า
I want is you. All I want is you.